สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องสายเสริฐ กล้วยไม้ชนิด เอื้องสายเสริฐช่วงฤดูกาลนี้มีการแทงช่อดอกออกมา กอใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ มาดูลักษณะการแทงช่อดอกของเอื้องสายเสริฐ การแทงดอกก็จะเป็นสายยาว อันนี้เป็น ช่อดอกของเขาที่มีลักษณะการแทงที่ ยาว จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กได้พาทุกท่านมาชม ติ่งดอกของเขาเล็กๆสั้นๆนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปติ่งดอกก็จะเริ่มยาวออกมา ลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กล้วยไม้เอื้องสายเสริฐจะเป็นสายย้อยยาว เป็นช่อดอกของเอื้องสายเสริฐ มีลักษณะโดดเด่น การแทงก็จะอยู่ในลักษณะตรงนี้แล้วก็ ก็จะยืดยาว ย้อยแล้วก็รอที่จะบานนะคะ ในกระถางใบนี้เป็นกระถางที่มีลักษณะใบที่ กระถางกอใหญ่ๆเลยนะคะ การแทง ช่อดอกของเอื้องสายเสริฐในกระถางนี้ จะเยอะเลยนะคะ เพราะว่า กอของเขาใหญ่ การแทงช่อดอกของเอื้องสายเสริฐก็จะดีเลยนะคะ ลักษณะการแทง อันนี้ก็จะเป็น เอื้องสายเสริฐที่พาทุกท่านมาชมเป็นเหมือนลักษณะ งาช้างเลยอะค่ะ เอื้องสายเสริฐยาวๆ เห็นแล้วก็ เพลินตาเลยนะคะสำหรับเอื้องสายเสริฐในลักษณะกอใหญ่ๆ ลักษณะเวลาที่จะบานออกมาให้เห็นให้ชมก็ จะได้เห็นกันแล้วค่ะ เอื้องสายเสริฐที่นี่เป็นไม้ดอกที่มีลักษณะ กลิ่นที่หอมและก็หวานนะคะ เสน่ห์ของเอื้องสายเสริฐอยู่ในลักษณะของช่อดอกจะมีย้อยเหมือนพวงมาลัยนะคะ จะยาว อันนี้ก็เป็นการยืดยาวที่ยังไม่เต็มที่นะคะ การยืดยาวของเอื้องสายเสริฐก็จะยาว ลงมา อีกเยอะเลยนะคะสำหรับ กอนี้จะเป็นกอที่สมบูรณ์และก็ การแทงช่อดอกของเอื้องสายเสริฐก็จะเยอะเนื่องจากกอเขาใหญ่นะคะ ลักษณะโดดเด่นของการเลี้ยงเอื้องสายเสริฐก็จะมีลักษณะตรงที่ รอชมดอกนะคะ ลักษณะต้นจากคลิปที่ผ่านมาที่ได้พาทุกท่านมารู้จัก ต้นของเอื้องสายเสริฐและก็ใบลักษณะคล้ายๆกับ ต้นหมากนะคะ ใบเอื้องสายเสริฐ แล้วก็ป้องลำต้นก็จะมีลักษณะที่แข็ง จะมีการแทง หน่อลูกลำออกมา ช่วงฤดูกาลนี้ก็จะมีดอก สวยเลยนะคะ ในช่วงที่แทง ติ่งดอกช่อดอกก้านดอกของเขาก็จะมีลักษณะที่ยาว แล้วก็โดดเด่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีกระถางเล็กอีกที่ติ๊กแบ่งปลูก กระถางเล็กที่แบ่งปลูกกระถางนี้ก็มีการแทง ช่อดอกออกมา อันนี้ลำเก่าที่ปลูก อันนี้ลำเก่าที่ปลูกแล้วก็แทง ลำใหม่แล้วก็จะมีช่อดอกสองข้าง ลักษณะการแทงดอกของเอื้องสายเสริฐก็จะโดดเด่นสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับช่อดอกในกระถางนี้มีอยู่สองช่อ ถ้ากอใหญ่ๆก็จะแทงช่อดอกเยอะกว่านี้นะคะ ต้นสวยๆลักษณะแบบนี้ รอชมช่วงที่เขาบานนะคะ เอื้องสายเสริฐก็จะเป็นไม้ลักษณะรากที่เป็นราก ฝอยเล็กๆอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกับ กล้วยไม้แคทริยาละเครื่องปลูกก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ เพื่อที่จะอุ้งน้ำให้เขามีความชุ่มชื่นนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่แบ่งปลูกมา การเจริญเติบโตของเขาก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะ มี ก้านดอกช่อดอกแทงออกมา ดูแล้วสวยงามมากเลยนะคะสำหรับ เอื้องสายเสริฐที่มีการแทงช่อดอก ติ๊กพามาชมการแทงช่อดอกของเขา กระถางนี้ก็ยังไม่มีการแทงช่อดอกนะคะ ที่แบ่งปลูก จะมีก้านดอกของเขาแทงออกมา ยังไม่แข็งแรงยังไม่โตเต็มที่ จะมีกอใหญ่แล้วก็กอเล็กนะคะ ในที่บ้าน ถ้าดอกของเขามีลักษณะ บานออกมาเดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมอีกทีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชม ช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ